เออล็อกเฮียเข้าทุกเม็ดเลย
All right, let's move out.
เกมครับ สองดอกอะ
โปหรือเปล่า
RAMZ 60นะครับ ล็อกแต่ลูกเข้าทุกเม็ดนะฮะล็อกที่ตัวน่าระวัง ที่ไหนวะ เข้าทุกนัดโอ้โหล็อกปาดหัวแล้วครับ GM 70เป็นไงครับ
เฮ้ยใกล้แล้ว
โหดเวอร์
เวอร์ครับ สองตัวนะครับสองตัว
All right, let's move out.
เป็นไก่เลยเนี่ย
เดี๋ยวให้รู้เลย
เรียบร้อยหนึ่งตัว
เอาหมดสร้างแล้วนะ
เรื่องเก่งโกครับ
Protection.
เหี้ยโดนทุกดอกเลยเฮ้ย
บีเลยบีหลุดเลยมาบีดิ
แม็กข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย นี่ถ่ายกูถ่าย
ปี50แล้ววะเนี่ย
90ไหนเหี้ยมันใช่ไหม
เกินไปแล้ว
เล่นงี้วางเมาส์เหอะ
ไอ้เมลบอกวางมาไว้เหรอ
นั่นมันไม่มาด้วยใช้โปรไอ้เหี้ย
ครับดูข้างในครับดูข้าง ใน
Bomb has been planted.
มาแล้วมาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้เป็นไงชัดเจนเจม นัดเดียว พ่อมึงยังเก่งขนาดนี้เหรอ
Bomb defused.
ด่าแม่งเลย
Win.
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอ
มึงยังสลับอยู่เนี่ย